ลัคนาราศีธนู เรื่องควรระมัดระวังเมื่อพระศุกร์เข้าพระเสาร์เล็ง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นไปนับจากนี้ ยี่สิบห้า วันนะครับ ช่วงที่มีเรื่องระวังอะไรบ้างครับ พระเสาร์เจ้าเรือนการเงินนะครับ การเงินดีมากนะครับ แต่มันเล็งอยู่ปะทะกับดาวพระศุกร์ทำให้มีปัญหาได้ พระศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนอรินะ จะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งทางการเงินครับ การเงินดีแต่มีรายจ่ายหรือว่ามีความผิดพลาดทางด้านการเงินด้วยความที่การเงินดีอาจจะใจใหญ่ใจฟู ระมัดระวังความละเอียดรอบคอบเรื่องของรายรับรายจ่ายนิดนึงครับ บางทีมันเผลอพลั้งไป รวมทั้งเขาเรียกว่ามีดวงถูกเบียดเบียนถูกคนช่วยใช้เงินด้วยนะครับ ในการเงินต่างๆ ควรดูแลใส่ใจคนในบ้านเป็นหลักนะครับ คนอื่นอย่าเพิ่งวางใจ ช่วงนี้ทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆ อาจจะผิดพลาดที่สำคัญ อาจจะถูกหยิบยืมเงินก็จะมีปัญหาในวันหน้านะครับ ในเรือนของดาวเจ้าเรือนสุภาพด้วยเช่นเดียวกันครับ ช่วงนี้ก็ได้เงินดีมาแล้วก็อย่าลืมดูแลพระในบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ดาวยังมาต่ออยู่ที่เรือนวินาศ ฉะนั้นเรื่องของรายจ่ายมันก็ยังคงมีนะ บางทีได้โชคได้ลาภมาก็อย่าลืมแบ่งทำบุญส่วนหนึ่งไว้ครับ เพราะว่าบางครั้งจะเป็นทุกขลาภ ถ้าได้มาแล้วเก็บไว้ใช้เองอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะการมีโชคมีลาภโดยง่ายมีแน่นอนเพียงแต่อย่าลืมนะดูแลใส่ใจคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทำบุญกับเด็กหรือว่าที่อายุน้อยกว่านะครับ ช่วงนี้ใครมีลูกมีหลานดูแลใส่ใจเขานิดหนึ่งครับ จะส่งเสริมชะตาให้กับคุณเป็นอย่างดีครับ